อันนี้ออกไปไหนมาเหรอ
ไม่ได้ออกไป หนูยังไม่ได้
ไม่ได้ออกไป เพิ่งตื่นมาแล้วก็มาเล่นเลย
ไม่ได้เพิ่งตื่น
ไม่ได้เพิ่งตื่น ไม่ได้ไปไหนมาด้วย ใช่เหรอแต่งตัวขนาดนี้ไม่ไปไหนอ่ะเนี่ย
โอ้ยเขาไม่เชื่อกู
ก็เราไม่เชื่อไงโอ้โห
หนูเลิกเรียนอยู่ห้องแล้ว
อันนี้คือชุดเรียนใช่ไหม
หนูยังไม่ได้อาบ
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ๋ออืมเอ้ยจะไปอาบดงอาบดึกอะระวังไม่สบายอะเนี่ย
หนูคิด
อะไรนะครับ อืมเด็ดไม่ค่อยจะดีเลยเอ้ยนครสวรรค์นี่อยู่อยู่แถวไหนของนครสวรรค์อะ
อยู่ในเมืองค่ะ
เออเผื่อเราจะไปในเมืองไปหาไงเอ้ยไม่ใช่เผื่อเราจะไปเผื่อเราไปเที่ยวแถวนู้นไง
อืม
อืมใช่ มีที่ไหนน่าเที่ยวปะนครสวรรค์เนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนึกว่าบอกร้านเหล้าซะแล้ว
โอ๊ยหนูไม่ฟัง
อะไรนะ
ดูหน้าหนูดิเขาแบบนั้นเหรอ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเออ
โอ๊ยทำไม
อะไรนะครับ
ทำไมตอบดู
ทำไมไม่ตรงในรูปเหรอไม่เหมือนในรูป
เอ้าหรอ
แบบคนแบบเห็นแบบในรูปแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราเลยเห็นรูปแล้วเฉยๆแล้วเขาก็ปัดทิ้งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เป็นไร
อะไรนะครับ
เน็ตหนู
โคตรเสียใจอะดีนะเธอไม่ปัดเราอะ ถ้าเธอปัดเรานี่เราเสียใจทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
อ่ะ
เอ้ยอย่าร้องไห้เลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้สูงสูงเท่าไหร่ครับ
เอา
เดาไม่เกินร้อยหกสิบห้า ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอดูรูปสัก
หนูตัว
เอ่อ
เตี้ย
เอ่อประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเก้าเอ้า
ไม่ถึงอะ
โอ้โหชิบหายละ
ทำไมนะ ถ้าผู้หญิงตัวสูง
รออะไรนะ
ชอบผู้หญิงตัวสูง
ไม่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 ชอบชอบตัวเท่านี้แหละชอบตัวเท่านี้แหละชอบตัวเท่านี้แหละเอ้ยไม่ใช่ชอบ <laughs> ชอบแบบแบบ
ตัวเท่านี้
<laughs> ชอบเอ้ย
คนเนาะ
อะไรนะ
ตัวเท่านี้
<laughs> อ่ะสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
น้อยค่ะ
ร้อยห้าสิบ โอ้ชอบเลยสเปคเลยเอ้ยไม่ใช่ชอบชอบ
ไม่พี่สุ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสองมั้ง ทำไม ชอบเลยชอบผู้ชายสูงไหมเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้ดีวะอย่างเงี้ย <laughs> อืม ไปรู้จักแอปนี้มาจากไหนอะ
หืม
ไปรู้จักแอปนี้มาจากไหนครับ
เออเล่นมาตั้ง ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วจนปีสองแล้ว หนุ่มจีบเยอะป่ะหนุ่มจีบเยอะไหม
ฮะ
หนุ่มจีบเยอะไหมครับเข้ามาเล่นเนี่ย
ไม่ค่อยได้เล่นค่ะไม่มีเวลา
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ช่วงช่วงที่แบบเข้ามาเล่นอะเขามีคนจีบบ้างไหม หรือหรือแบบในนี้ไม่มีแต่เอ่อที่เรียนอยู่อะมีเยอะเลย
นี่ โอ้โห วันวันหนูเจอ มาโรงเรียนหญิง
<laughs> อะไรนะ
วันวันเจอแต่ผู้หญิง
อ๋อวันเจอแต่ผู้หญิงอ๋อไม่ค่อยไม่มีใครก็แบบเข้ามาจีบเลยเหรอ
พี่ดูสภาพหนู
มันตามไม่ถึงไอ้พวกนั้นน่ะบอกเลย คนแต่รู้ตามไม่ถึงน่ะ อืม
ที่นู่นฝนตกไหมคะ
อ๋อไม่ตกครับผมคึมๆเฉยๆเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก
หรือว่ามันกำลังจะไปจากที่นี่
ใช่เธอ
ฝนอ่ะมันกำลังไปแบบ
เออเธอจะเอาฝนมาปล่อย จังหวัดเธอมาปล่อยจังหวัดเรา
อันนี้มีอยู่ใน
<laughs> ในในเมืองครับผม ใช่อันนี้อยู่หอเหรอรวมกันเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ
อืม เพิ่งรู้ว่าคนคนนครสวรรค์ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อืมไป
อะไรนะ
ว่าไป
จริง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  ถ้าไม่เห็นกับตานี่ไม่เชื่อนะเนี่ย
พี่เห็นหน้าหนูชัด
ก็ก็ชัดอยู่ชัดอยู่ แล้วชัดปะเห็นชัดปะ ชัด เสียงก็ชัด ชัดไหม หันไปไหนวะนะ
แต่หนูเปิด
เอ้ยมีรักยิ้มด้วยนี่ว่ะ สองข้างนี่
ทำไมอ่ะ
ชอบชอบเอ้ย สเต็กสเต็กเอ้ยไม่ใช่สเปคเลยอย่างเงี้ย
หนูจะไปอาบน้ำ
อะไรนะครับ
จะไปอาบน้ำ
โอ้ยจะไปอาบน้ำซะแล้วโอ้ เออ ก่อนจะไปอาบน้ำนี่จะมีได้อะไรเปล่าวะได้กูเนี่ย อืม ติ๊กตัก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  อ้าว ไม่ได้ยินเสียงเลยทีนี้
อืม
<laughs> ก่อนจะไปอาบน้ำนี่จะได้อะไรเปล่าวะ
อะไรนะ
ก่อนจะไปอาบน้ำนี่จะได้อะไรเปล่าวะ อืมอืม
แต่แอบดูโปรไฟล์เหรอ
อะไรนะ
ที่แอบดูโปรไฟล์
ไม่ไม่ยังไม่ได้กดดูเลย <laughs> ยังไม่ได้กดดู
มันก็มาดูอ่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ที่ให้ทายไอความสูงอะเรากดดูโปร
อ๋อ
ใช่ ทำไมหรอ
เบอร์เบอร์เมื่อกี้มันเด้งมา
ตัว อ๋อไม่ดูโปรเหรอนั่งอย่างนี้จ้องอย่างนี้ดีกว่า ไปกดดูทำไมตรงนี้น่ารักกว่าเยอะ
หนูจะไปจริงนะ
อ้าว สงสัยเราจะไม่ได้อะไรแล้ววะเนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วอ่ะ อืม ไอจงไอจีไม่น่าจะได้แล้วมั้ง
มามา แต่ว่า มันจะขึ้นหมดทุกตัวเหรอมันจะเป็นแบบว่าคนไทยอ่ะ
เป็นยังไงอะรูปรูปรูปโปรเป็นยังไงรูปโปรเป็นยังไง อะไรวะเนี่ย เอ อาร์ หัวหัวใจสามดวงนี่คืออะไรอ่ะ
มันขึ้นตัวอะไรบ้างอ่ะ
มันขึ้นมันขึ้น S U G A R หัวใจหัวใจแล้วก็ L E ยี่สิบเก้า
ชูการ์แอปเปิล
อะไรนะ เอากำลังพิมพ์อะไรอีกปะเนี่ยมันขึ้นรอข้อความอยู่เนี่ยอ๋อไม่ได้พิมพ์เหรอ
แม่ก็เอาไอจีไป
โอเค จำได้ปะ เดี๋ยวสั้นสั้นกว่าเธอน่าจะจำได้แหละ
โอเค
โอเคครับผมไปอาบน้ำบ๊ายบายครับ